กราบสวัสดีค่ะ มื้อนี้แอดมินก็พา FC ทุกท่านมาติดตามฟังความฝันของคุณป้าคูน ซึ่งป้าพูนเพิ่นบ่ได้มาฝันหลายงวดแล้ว แต่งวดนี้แอดมินมาถูกจังหวะป้าพูนเพิ่นฝันพอดีค่ะ แล้วก็ฝันดีแรงแต่ความฝันของป้าพูนนั้นจะเป็นจั่งใด ไปกันค่ะ ไปฟังความฝันของป้าพูนกันเลยค่ะว่าป้าพูนฝันดี ฝันดีแบบใด มีตัวเลขเด็ดๆตัวใดมาฝาก FC กันบ้าง ไปกันค่ะ ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชมช่องไอสตาร์ชาแนลไว้นำแน่เด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดในการรับชมคลิปต่อไป ไปกันเลยค่ะ
ทันได้ไปไสอยู่ อยู่เรือน
ได้แล้วละแล้ว
กราบสวัสดีครับป้าพูนกราบสวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
กราบสวัสดีค่ะป้าพูน
ดีค่ะ
ยากได้คันผู้ชมจึงจะได้ความฝันป้าพูนนี่
ก็มันบ่ฝันเนาะมันบ่ฝันก็จักสิว่าจั่งใด
เห็นบ่ เห็นบ่มาบ่ได้ก็ฝันก็บอกอู้
เอ้ย
แม่นบ่ฝันจักเทื่อได้บ่ค่อยได้ความฝัน
ยก็ยังว่าบ่ฝันบ่ฝัน
บ่ฝัน
ป้าเลย แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันล่ะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าผู้นั้นเพิ่นฝันดี
ฝันแล้วงวดนี้ว่าซั่นฝันแต่ว่าให้แปลเอาเอง
ฝันก็
ฝันว่าจังไดก็ป้าเว้าสู่
เออ
FC เพิ่นฟังแหน่
ฝันว่า อั่นมีผู้ชายมาเรือน คือว่ามันผัวเจ้าของล่ะจักไปแต่งงานแต่ยามเหิงก็ว่ามันผัวเจ้าของล่ะ มีแต่เจ้าแต่นายได้มันขี่รถมาขี่รถมาคนก็บักหลายเจ้าของเพิ่นว่าบ่ได้นุ่งเสื้อเลยอยากโอ้ยอยากอายเว้ยเพิ่นว่า อยากอาย อั่นผัวเจ้าของเพิ่นว่าคิดว่าผัวเจ้าของได้หักบ่ทันได้เคยอยู่นำกันแต่แต่เขามา หากว่าจักไปไปแต่งงานกันแต่ยามใดหากว่าผัวเจ้าของนะ
โอ้
ในในใจน่ะคือว่า
ในฝันเป็นผัว
ผู้งามงามได้โคตรรูปหล่อจนว่าโอ้เจ้าของก็มักเขาจนว่าในใจมัก
อืม โอ้ย
มักแท้แต่ว่าเจ้าของมักเลขเจ็ดห้าว่าซั่นนี่เจ็ดห้านี่มักแห้งงวดนี่
ป้านี่มัก75
แม่นคือคือว่าผัวเจ้าของมาเนี่ยมีผู้หนึ่งเพิ่นจุ้ยหน้าใส่นี่มาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเว้าบ่ออกแล้วเพิ่นก็บอก
แต่บ่เคยเห็นหน้าเขา
บ่เคยเห็นแต่ว่าฮู้
ฝันคนที่ไม่เคยเห็นหน้านะตามตามทางทางในฝัน
ในใจนี่ว่ามันมันแต่งงานกันแล้ว
โอ้คน
ว่าเป็นผัวเจ้าของแล้ว
คนนี้ คนนี้ว่าแม่นแต่งงานกันแล้ว
แม่น แม่นว่าแต่งงานกันน่ะบ่เคยอยู่นำกันใดแต่ว่าหักในในความคิดนี่ว่าแต่งงานเออความรู้สึกเฮานี่
ความรู้สึกเราแม่นบ่คะ
ว่าแต่งงานกันแล้ว
โอ้
กำลังมามาหาสิหนีไปไสเขาว่าเจ้าของแล่นเข้าในเรือน เพราะว่าสินตุ้มเอิกโดนน่ะ
อืม
ก็เลยว่าโอ้ยอยากอายเขาเอิ้นแต่งตัวบ่ <laughs> ไปนั่งอยู่เรือนเจ้าของว่าสินตุ้มเอิกนั่นก็เลยแล่นเข้าไปสิไปหาเสื้อผ้านุ่ง
ครับ
จ้ะ
ก็ไปไปเห็นน้องสาวอันนางนางพุ่นล่ะเอิ้นอันเอาสิเอาสินไหมกูแหน่กูสิเปลี่ยนสินก็ขาดขาดๆตัวกูอยากอยากอายเขาเพิ่นว่าเขามาแล้วพี่อายมาเพิ่นว่าจั่งซี้เดะ
เออ
ในฝันน่ะเขาก็ผู้งามผู้งามเป็นคือคือเจ้านายนี่ล่ะ
มัก
มักเจ้าของก็มักก็ว่าก็ว่ามันมันเป็นผัวเป็นเมียกันล่ะ
อื
แต่ว่าในในความคิดนั่นว่าเป็นผัวเป็นเมียแต่ว่าบ่เคยอยู่นำกัน
ม แต่บ่เคยเห็นกัน
บ่
อ๋อ
อัน แต่ว่าเห็นหน้าเขามาก็ความรู้สึกว่า อัน
เป็นผัว
ค่ะ
เป็นผัวเป็นเมียกันเคยแต่งงานกันแล้ว แต่ว่าบ่ได้อยู่นำกันไดบ่เคยอยู่นำกัน
อืม
แต่มาปั๊บเนี่ยสิเป็นความรู้สึกว่ามันผัวเจ้าของเลยนะ
เออรู้จักเลยว่าว่าคนนี้เป็นผัวเจ้าของ
ในในใจ แม่นรู้จักเลย
อืม
มากได้ในใจก็มากมากมาเฮือนนี่ละจังว่าเออมันสิออกบ้านเลขที่บ่ว่ามาในเฮือนเจ้าของก็ย่างเข้าเฮือนเลยได้
อ๋อ สินหัดเด็กอยู่ว่าซั่นซะ <laughs> แบบว่าแบบ
สินสินตุ้มเบิกก็สิย่างเข้าในเฮือนเขาก็ย่างน้ำก้นลงรถแล้ว
ค่ะ
เขาเจ้าก็ย่างมันก็เจ้าของก็ฟ้าวย่างเข้าในเฮือน
แต่ แต่ว่าเขาเจ้ามาหลายคน
มาหลาย แต่ว่าลงมาแต่อันผัวเจ้าของหั่นน่ะ เขาลงรถมานี่เป็นเป็นรถเป็นคือรถเจ้านายนะ
อ๋อ อืม
เป็นรถบักงามหนึ่งมาหลายคน แต่ในหันก็เป็นเจ้าเป็นนายว่าผัวเจ้าของน่ะว่าเป็นใหญ่กว่าเขาคนเด็ก
อืม
ค่ะ
เป็นเป็นอันนี้นะลงมา
เขาแต่งเครื่องแบบมาบ่
ก็บ่แต่งใส่สุดแบบดูดีนะ
แต่ว่าแต่งตัวดูดี
งาม
แต่งตัวภูมิฐาน
เออ คนกับผู้งามจนว่าแม่น
อืม มา
อันก็สิว่านั่นพวกในหันเขาลบเขาเบิดนะก็คือว่าเขาเขาคือสิเป็นคนใหญ่กว่าหมู่นะในความคิดก็ว่ามันผัวเจ้าของล่ะ
อืม
ในความฝันน่ะ
อืม
ในใจก็มักได้ในในความ
มา มาบ้านหลังนี้บ่ป้า
แม่นว่ามาบ้านบางทีมันสิบอกบ้านเลขที่บ่
เท่าไหร่ก็บ้านเลขที่ป้า
บ้านเลขที่หั่นสิบหกมัน
สิบหก
ศูนย์หนึ่งหกมันสาม
โอ้ศูนย์หนึ่งหกครับท่านผู้ชม
คือ เคยเคยถือ
ออกออกดูอยู่เด้
เคยถืออยู่ใดเทื่อหนึ่งถือลอตเตอรี่คู่น่ะ
อื
ฝันว่าเขาขับรถมาส้นหน้าบ้าน
ม
อยู่มับเลยอยู่หั่นเอ้าเอ้าข้ามบกวงคือมาส้นหน้าบ้านเนาะไปซื้อลอตเตอรี่ได้สองใบอยู่เด้อ
โอ้ย
บ้านเลขที่
ศูนย์หนึ่งหกห้าหกศูนย์
ศูนย์หนึ่งหกเต็มเต็มสุดน่ะ
หนึ่งศูนย์หกศูนย์
ตั้งแต่ตรงนี้มันขายของเลย
มันแต่ว่าคันว่าป่ามักนี่แต่เก่าคันมีตัวเลขมันสิเป็นตัวเลขตัวนั้นได้เนาะน้องแม่ไพ่เนาะ
คือคือว่าอันมักเขาเนี่ยเจ้าของหันมักเลขเจ็ดหาบัดนี้
มักเจ็ดห้า
แม่น
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
เจ็ดหานี่แหละหาเจ็ดซื้อบ่กลับอีกจังหา
นาน
ซื้อแล้ว
ซื้อแบบนักเลง
ซื้อแต่
ที่
เด้
อันเจ็ดหา
มันออกตัวกลับหั่น ที่มันออกตัวกลับนั่นเออ
ก็เรื่องของมัน
ซื้อแบบนักเลงเด้ครับท่านผู้ชมซื้อเจ็ดห้าแบบบ่กลับว่าซั่น
เออ ซื้อบ่กลับ ซื้อบ่หลายดอก เงินบ่หลายก็เลยซื้อซื้อไว้น้อยๆขึ้นมากหน่อยมากแห้งเจ็บเจ็บหา
จะจะเบียดคือป่าเด้อครับท่านผู้ชมเราต้องไปแล้วเราต้องกลับมานำเนาะขึ้นบนเราก็ลงล่างนำ
ว่าน้ำความเกินเนาะ มันเงินเงินหน่อยก็บ่กลับแล้ว มันเบิดหลายเนาะบ่กลับเลย
ว่าสิกลับเงินหมดแล้ว
ตามงวดที่เขาขี่รถมาตำมันก็ออกตรงๆเลยแม่นบ่
ออกออกตรงๆออกบ้านเลขที่
ออกว่าเด็กที่นั่น อ๋อศูนย์หนึ่งหกครับท่านผู้ชม
เขาขับรถมาเขามาส้นมันอยู่มาอยู่หน้าเฮือนเลย
โอ้อยู่มาเลย
เออ ออกสามตัวแต่ถือสามตัวสองใบไปได้หว่า
งวดนี้ก็มาฮอดบ้าน แล้วก็ขึ้นมักย่างคักเลย
อันมามาฮอดบ้านเขาก็ตามมาเลยได้หยุดเขาว่าสิไปไสเขาว่า
แน่ใจ อืม เอ อ
ก็บ่ปากได้ก็เอิ้นน้องใส่น้องว่าเอาเอาสินมาให้กูแหน่กูสินุ่งเอาเสื้อนำมันก็ฟ้าวโอ้ยไปใส่ดอกมันก็ไปแล้วมันก็ว่ากูหาสินก็ยืนหันหน้าใส่เขาเขาก็บอกว่าหยุดก็หยุดอยู่
เออ
สิไปใส่เขาว่าจั่งซี้ก็เว้าแค่นี้ได้
อืม
ก็จักมาก็บ่เห็นหยังก็ยืนตรงหน้ากันสิในใจนั่นว่ามักเขาแฮงแต่ฝันน่ะก็ว่าผัวเจ้าของน่ะแต่บ่เคยอยู่ในกันเด้
อืม บ่เคยเห็นหน้าพร้อม แต่ว่าหันแต่ว่าเห็นปั๊บนี่
บ่ หักหักมาแล้วเห็นปั๊บว่าเป็นผัวเจ้าของ
เออ
นั่นในความคิดเจ้าของนะ
อืม
โอ้ยผู้นั้นก็ผู้บักงามหนึงโอ้ยจะหักกันว่ายังจำหน้าได้เท่าเดี๋ยวนี้ในฝันนะจำจำหน้าได้
อืม
เห็นปั๊บก็คิดว่าผัวเจ้าของว่าแม่นคันบ่บ่แม่นพ่อใหญ่นี่บัดนี้
แต่ว่า
เออ แต่ว่าพ่อใหญ่เนี่ยเราบ่สำบายเด้เรา
แต่ว่าผมผมผมมีแห้งขึ้น
แม่นบ่นั่นได้ว่ามีแห้งขึ้นแล้ว
เรามันมีแห้งเกินไป
มานอนเฮือนมีแห้ง
มีแห้งขึ้นแล้วว่าครับท่านผู้ชม ลุงแหยม
เราก็บ่สำบายเนาะ
ลุงแหยมนี่แหละครับเนาะพ่อบ้านพ่อประพูน
สิเป็น สิเป็นเลขโตป้ามักนั่นล่ะ
เพราะว่า
เนาะ
แม่น
แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่ป้ามักเด้
ข้อยก็ว่าตัวนั้น
ผมผมคิด
มักมัก
เราก็
ว่าซั่น
กันมักเจ็ดห้า
บอก เราก็บอกให้ลูกชายขี่รถไปหับมานอนเฮือน
อันนี้เจะของว่าบ่สำบายก็บอกมานอนเฮือนซะเนาะ
ว่ามือมือมืออื่นจัง สิมาวะจังมา
ฝันได้สี่มื้อ
มานอน
อืม
ห้ามื้อแล้วได้
เฮือนผันมาผัวมานอนเฮือนผันมาฝันว่าได้ผัว
เออ
ทำไมตัวกับผัวมาแต่หน้าเนาะ
ได้ผัวใหม่แต่
ฝันแต่
เออ
กี้บ่ได้นอนนำกันจักเทื่อเนาะไปนอนแต่อยู่ตรงไร่ตรงนาแม่นความแม่ไผอีหลี
ก่อน บ่ฝันแต่เราเราบ่ทันมาพู้นฝันหลายมื้อแล้ว ฝันจนว่าไปซื้อเลขเจ็ดห้าไว้
เว้าเล่นเว้าแซวลุงไปจังซั่นล่ะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ฝันแต่เราอยู่หน้าพุ่นฝันหลายมื้อแล้วสี่ห้ามื้อแล้ว
เราบ่อยากเข้าบ้านหลายจังซั่นล่ะ
เราขึ้นมาเมื่อคืนวาน
จนเดี๋ยวฝันมาฝันใหม่มาก
จะได้ฝันมา
ก็ฝันว่าว่าลุงแต่บ่แม่นลุง
เออ
ใส่สูททหารไปยืนอยู่ในประตู
ทหารกับผีป่านั่นล่ะ
แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวเลขที่ป้ามักเด้คันคันคันเป็นจังซี่
ขั้นมักก็คือมักเจ็ดห้า
พอเลขเลขป้ามัก พอป้าขึ้นมักนี่แสดงว่ามันต้องเป็นเลขตัวนั้นล่ะ อยู่ เพราะว่าอยู่กึกแล้ว
เพราะว่าก่อนสิฝันน่ะซื้อเลขอะไรซื้อเจ็ดห้าไว้
ซื้อ ซื้อไว้แล้ว
แม่น
นาน
เออเลขมันสิอยู่บ่เขาก็บอกให้หยุดเจ้าของก็หยุดปั๊บเลยแหละ
หยุดก็อยู่กึกเลยแม่นบ่
แม่นสิไปไสเขาว่า
อ๋อ แม่นล่ะครับ 7557
มาหลายเทื่อบ่พอเขาว่า
อ๋อ
เจ้าของนั่นก็สิก็สิย่างเขาในบ้านนั่นก็อยากอายเขาว่าเจ้าของนุ่ง
ว่าสิหนีไปเปลี่ยนเสื้อผ้าว่าซั่นซะ
ไปหาเสื้อผ้านุ่งไปหาสิ่ง
จั่งใดก็มักกันล่ะคนนี้ แต่ว่าเขาบอกให้หยุดก็อยู่กึกเลย
ก็ฮู้อยู่ ก็หยุดเสื้อผ้าก็บ่ได้นุ่งเด้
อืม
ก็ก็หยุดเสื้ออันสิ้นตุ้มเอิกนั่นล่ะ
แม่นล่ะครับท่านผู้ชม แม่นแม่นจั่งใดก็เป็น7557แม่พูนนี่ล่ะป้าพูนนี่ล่ะเนาะ
ก็มัก มักเจ็ดหาก็บ่ฮู้แหล้วเนาะ
จังไดก็ให้ได้ทานจ้างคนบ้านเขาปั้นหน้าด้วยเหมือน
ก็บ้านเลขที่ใส่นำแหน่
แต่บ้านเลขที่ก็อย่าลืมนะครับ016
เขียนไว้นำ
7557 เป็นตัวเลขที่บ่หลาย
ก็แค่นั้นติแต่ว่า
เพราะว่าป้าป้าเราฝันงวดนั้นแล้วก็ฝันแม่นได้ตอนที่ว่าฝันพญานาคลงมาเนาะป้าเนาะ
แม่น
งวดนั้นก็ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะที่บ่ถือซ้ำ
ที่ ที่ เที่ฝันพญานาคเกี่ยวอยู่ภูเขาบัดนี้ก็ลงมา
28
ฝันว่าพญานาค
หาป่าเรา
28
เพิ่นสามหัว มันออกดอยตัวใดตัวนั้น
เออ
28
มันออกสองแปดเนาะมันลดเนาะ
แม่น มันโหลด
ไม่ได้เลยเพิ่นลงมาแต่ผู้คนมันละลงตัวหนึ่งเนาะ
เออมันลงตัวหนึ่งมันลงแต้มหนึ่ง
ฝันว่าเพิ่นเพิ่นเลื่อยลงมาหาเจ้าของอยู่ทั้งตีนผู้
เข้ากันกับเลขคุณยาย
ถือว่าฝันแม่นครับท่านผู้ชมฝันแม่นแห้งป้าก็ได้งวดนี้ก็มั่นใจแน่นอนห้า
428 เลขเรา
บ่
เจ็ดเจ็ดห้านี่ก็เป็นเลขที่
บ่ค่อยฝันเลยล่ะกำลังฝันเลย
ที่หลายคนคิดไว้นะครับท่านผู้ชม
กำลัง ฝันน่ะ
อืม
เจ้าของน่ะซื้อเลขมากว่าคือเลขสิอยู่บ่คือบ้านเลขที่บ่มาเขาก็มาเฮือน
อื ม มันก็มีสองตัวนี่แหละเนาะป้าเนาะ
ก็คือ แม่นก็แม่น
ศูนย์หนึ่งหกกับเจ็ดห้าห้าเจ็ดเท่านี้
เออ เพราะว่าเจ้าของมันซื้อเจ็ดหาซื้อ
แต่ว่า
มัก
บ่หลายดอกซื้อตัวละ 20 บาท
แต่ว่า 0 01 นี่ก็ดังที่สุดเด้อ 01
แม่น
อีหลี แถว
มันมัน
ดังก็
อุดร
เออมันก็มีเนาะมันอยู่นี่มันก็มีเนาะ
บ่ได้เดะ
แม่น
มันก็เป็นบ้านเลขที่ป้าก็มีศูนย์หนึ่งนำ
อืม ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหก
แม่นเพราะเลขน้องพุ่มจังซี่เลขน้องพุ่มก็หนึ่งสามศูนย์นี่บ่ตัดออกก็มีศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
บางน้อยๆมันก็สี่กันหนึ่งสามศูนย์
เออถ้าเราตัดถ้าเราตัดเล่นเนาะ
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลข
ก็ บ่รู้แหล้วความฝันก็เว้าสู่กันฟังไปซั้นล่ะ
เนาะป้าเนาะมันก็เป็นความฝันเนาะ
แม่น มักก็
เฮาจะเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าจะออกหรือบ่ออกก็บ่แน่ครับ
มักก็ซื้อไปผู้มักเนาะผู้บ่มักก็
แม่นครับก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะป้าเนาะเพื่อว่าท่านผู้ชมมีตัวเลข
แม่นแม่นไป
อาจจะมี7557หรือว่า0110อยู่ในใจอยู่แล้วก็พอได้ยินอันป้าเว้าสู่ฟังความฝันก็อาจจะไปชื่นชอบอีก เป็นอีกทางหนึ่งว่าเออเฮาตัดสินใจตัวนี้ละ
ก็แล้ว เนาะ
ไผมากก็ลองจัดเบิ่งเนาะครับขัดไก่เบิ่งผู้คนสนานไปครับไปเบิ่งตัวเลขนำอันแอดมินของเฮาเขียนใส่กระดาษให้พี่น้อง
ที่มักมักก็มัก เจ็ดห้านี่ล่ะ ซื้อบ่กลับซ้ำเดะ
ได้เบิ่งได้ชมกันเพื่อเอาไปเสี่ยงโชคเนาะสุดท้ายขอบคุณขอบคุณประพูนครับผม
จ้า
ที่ให้ความฝันดีๆความตัวเลขเด็ดๆไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่อง ไปเบิ่งน้ำกันเลยครับตัวเลข
ค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินก็จะมาสรุปตัวเลขของคุณประพูนให้ได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหก คือบ้านเลขที่ค่ะ ส่วนตัวเลขที่ประพูนเพิ่นมักก็เจ็ดห้าเจ็ดห้าค่ะ สุดท้ายก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมช่องไอสตาร์ชาแนลขอฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นำแน่เด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป ค่ะ สวัสดีค่ะ